โอ้พี่น้องครับ รอบนี้วันที่13กันยานี่ น้ำมาหลายกว่าเก่าครับ คนป่าก็มาหลายเฮือนครับ โอ้มารอบสองนี่ น้ำมาเต็มที่เลยครับ ฝายใหม่วังตอแกบ้านสังแป้นนี่รับน้ำมา5 เดือนเต็มครับพุ่นน่ะ โอ้ยเอาเบิ่งครับ นี่เสือนอนกินแล้วครับ ของบาวันครับ เบิ่งดูพุ่นน่ะเอาเมื่อหลายเที่ยวแล้วครับรอบมาเบิ่งดูโอ้ได้เครื่องถังสีแล้วครับโอ้หลายเติบอยู่นี่ ส่วนมากวันเป็นปลาอย่างวันนี่
ปลาขาวซอยครับ
ปลาขาวสร้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ มาดูเสือนอนกินนี่ครับ ส่วนหัวแดงกำลังตักอยู่ครับ กำลังตักวิธีเอาง่ายๆได้ครับ บ่ต้องลงไปน้ำอีกครับอันนี้
แขนยาวครับ ระบบแขนยาว
ระบบแขนยาวครับ ตักเอาเลยเสือนอนกินครับ
แขนยาวครับ
น่า ตักขึ้นใส่เลยครับ ใช้ระบบแขนยาวครับ บรรยากาศได้ครับเด้อ พอได้อยู่พี่น้องครับ พอได้กินได้อยู่ ฝายวังตอแกน้ำมารอบสอง วันที่13กันยาครับมาเยอะมากครับ เสือนอนกินกับพ่อได้กินอยู่ครับ พาพี่น้องมาชมครับ นี่ เบิ่งครับชมนา ตักอยู่บ่เศร้าเลยครับ ตักแล้วตักอีกครับได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมดู ฮะ มาเย็นอยู่นี่บ่พอนาทีครับตักอีกแล้ว เอาเทลงไปโอ้ยครับ ดิ่นดืดๆเลยพุ่นน่ะ ดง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 ดินดงดงอยู่ครับพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะขาวสวยก็มีคักๆจอคักกันนะ พุ่นน่ะใหม่ๆครับสดๆโอ้ เอาพี่ไปก่อน นี่แหละครับ พามาเยี่ยมส้ม โอ้ยบรรยากาศครับ กองซิดเบ็ดก็มีทั้งคุณ เสียงน้ำครับบรรยากาศรับน้ำเต็มที่ครับ5 เดือนเต็มๆทดสอบฝายใหม่ วังตอแก หรือวังทำแคครับ ของบันสั่งแป้นนะครับ กดติดตาม ลูกหลานนะครับช่องคนไม่มีเวียกครับ นี่เห็นบอกว่าก็ตักอีกแล้วครับ ตักแล้วตักอีกครับ เนี่ย ตักอีกแล้วครับ เอาเบิ้งตักอีกรอบที่3มาอยู่น้ำกันนี่ครับ โอ้เปิดเปิดเปิด เนี่ย ที่3ก็ได้คือเก่าครับ โอ้เอาตักอีก ห่วย ตักอยู่บริอยู่ด้วยเศร้าด้วยวันนี้เลย นะครับ เอาพี่น้องเอาเบิ้งสะดุ้งไงบ้านี่ ข้างๆนี่แหละครับ โอ้ย ทดสอบ สอบอีกขั้นหนึ่งครับ สะดุ้งใหญ่ เอาไปเบิ้งดูบ้านี่ ฝีมือสะดุ้งใหญ่ครับ นั่นกำลังเอาอยู่ครับ สิได้แต่ปลาใหญ่นี่ สะดุ้งใหญ่นี่ เพราะว่าตามันห่าง ชมบรรยากาศแล้วครับ เป็นไง หมานอยู่บ่ บ่ย่างหมานปานใด แต่ก็ได้กินอยู่แม่นบ่ โอ้ พู้นแหละครับ เพิ่นแช่น้ำใส่ถุงไว้อย่างดี เพราะว่าย้านปลาตายเด้ พี่น้องติดตามไปเด้อครับเด้อ มีเสือนอนกินสะดุ้งใหญ่ ฝายน้ำล้นวังต่อแก บ้านสร้างแป้นครับ ช่วยติดตามการทำมาหากินแบบบ้านๆ ลูกหลาน พี่น้องบ้านเฮาครับ แบบไทบ้านครับ เอามาให้ชม มาให้ติดตามครับ ชมบรรยากาศ ฟังเสียงสายน้ำไปนำครับ ได้บรรยากาศครับผม สวัสดีครับผม